สวัสดีเด็กๆชั้นป .หก ทุกๆคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ที่โรงเรียนเรามีกิจกรรมนะคะ วันภาษาไทยแล้วก็ไหว้ครูนะคะ เด็กๆหลายคนนะคะ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ก็ติดตามได้นะคะ ผ่าน Facebook ของโรงเรียนเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้เราทำวันที่ สิบหก อ่านะคะ กับวันที่ ยี่สิบเก้า สองใบนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบหก ก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องคำสรรพนามนะคะ ย้ำนะคะสรรพนามบุรุษที่สาม นะคะ เขาบอก ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำสรรพนาม he she it และ they นะคะ มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คุณครูเอาให้มาสิบข้อ นะคะ แล้วหนูก็ ดูนะคะประโยคที่คุณครูเอาให้ด้านซ้ายเนี่ย นะคะ มันเป็นประโยค เต็มที่หนูจะต้องเปลี่ยน ในในในคอลัมน์ขวามือนะคะ วิธีการทำคือหนูต้องดูคำว่า ตัวดูดูคำนามก่อนนะคะ ดูคำนามที่มันขึ้นต้นประโยคนะคะ ทุกข้อเลยนะคะ จะมีคำนามขึ้นต้นประโยคนะคะ ตามด้วยกริยาใช่ไหมแล้วก็ คำคุณศัพท์นะคะ ค่ะ The books นะคะคือหนังสือหลายเล่ม หนังสือหลายเล่มนะคะ เหล่านั้นมันใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นพหูพจน์เนาะถ้าพหูพจน์ก็มีอยู่อย่างเดียวนะคะ they ก็เติมลงไปเลยค่ะ they นะคะ They are big นะคะ เขาเหล่านั้นพวกเขาเหล่านั้นก็คือใช้ได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของนะคะ they นะคะพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยคือใช้กล่าวถึง the books เหล่านั้นนะคะมันใหญ่มีขนาดใหญ่นะคะ ต่อไป the girl นะคะเด็กผู้หญิงคนนั้น is small ตัวเล็ก the girl เป็นผู้หญิงนะคะ สรรพนามบุรุษที่สามก็คือ คือ she นะคะ อันนี้หนูก็สังเกตนะคะคำนาม เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้นะคะป .หก แล้ว พี่พี่ป .หก นะคะสามารถเดาได้ง่ายๆเลยจากคำนาม นะคะที่ขึ้นต้นประโยค คำแรกเหล่านี้นะคะเราจะแปลงมันเป็น คำสรรพนามบุรุษที่สามนั่นเอง ง่ายมากนะคะ นี่นะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำหน้าที่สองนะคะ วันที่ยี่สิบเก้านะคะ กรกฎาคม วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะคุณครูให้นักเรียนป หก นะคะ แต่งประโยคโดยใช้ this is และ that is นะคะ this is และ that is เป็นคำสรรพนามบ่งชี้ ซึ่งเป็นบ่งชี้แบบเอกพจน์ แบบเอกพจน์คือมีเพียงเท่าไหร่หนึ่งนะคะ มีเพียงหนึ่งอย่าง เอ่อ ตรงนี้นะคะคำคำนำหน้าคำนามหายไปนะคะเนี่ย ก็คือ a an นะคะครูจะให้หนูเขียนเติมคำว่า a กับ an ไปด้วยนะคะ เช่น ยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะยกตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งนะลองดูนะคุณครูนะคะ ให้โจทย์มาว่า this is นะคะ ในวงเล็บคือ this is นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำนามว่า glass นะคะ นี่คือแก้วใบหนึ่งนะคะ เวลาเราจะเขียนนะคะ เราก็จะยกมาเลยนะคะ this is glass จริงๆเรื่องนี้ง่ายมากเลยนะคะ มีคำนำหน้าคำนามหรือ article มาเกี่ยวข้องนะคะ นี้ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็เป็น this is เหมือนกันค่ะ นี่คือคำนามนะคะ ขึ้นต้นด้วยอักษร U นะคะ เป็นออกเสียงออ่างเนาะ เราจะต้องใช้ article คำว่า an นะคะ an umbrella an umbrella นะคะ แบบนี้เนาะโอเคนะ โอเคไหมคะ แล้วข้อที่สาม สี่ ห้าหนูก็ไปทำเองนะคะ โดยอย่าลืมเติม article ด้านหน้าคำนามนะคะ โอเคนะคะสองหน้านะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ